ช่วงที่2ของสภาความคิดวันนี้ผมชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์ดำเนินรายการครับ เรื่องที่จะสนทนาในวันนี้ ติดตามผลและปัญหาการเลือกสว สภาความคิดเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.พิชาย รัตนดิลก ณ ภูเก็ต ผู้อำนวยการหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตสาขาการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนา สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้า สนทนาให้กับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับอาจารย์พิชายครับ
สวัสดีครับคุณชาญวิทย์และท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์พิชายเองมอง ช่วงที่ผ่านมาเลือก เรื่องของการเลือกระดับ อำเภอ เลือกสวนี่อาจารย์มองเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็มองว่ามันเป็นเวทีการต่อสู้ของกลุ่มอำนาจต่างๆในสังคมนะคุณชาญวิทย์
ฮะ
ก็ซึ่งไอ้ปรากฏการณ์นี้เนี่ย
ครับ
มันก็เกิดขึ้นในเวทีของการเลือกตั้ง ในทุกระดับนั่นแหละ ถ้าหากว่ามีเวทีที่จะเปิดโอกาส
ฮะ
ให้ประชาชนและก็กลุ่มพลังต่างๆเข้าไปแข่งขันช่วงชิงเพื่อเข้าสู่อำนาจ เราก็จะเห็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่คล้ายๆกันนี่แหละเกิดขึ้น ทีนี้เนี่ยในเวทีของการ แข่งขันเชิงอำนาจของสังคมไทยเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีธรรมชาติเป็นในเรื่องทั้ง มีลักษณะของการจัดตั้งรวมกลุ่มกันมา เพื่อช่วงชิงนะ
ฮะ
แล้วก็มีทั้ง การเข้าไปช่วงชิงโดย ลักษณะของความเป็นปัจเจกบุคคลที่เป็นอิสระ ก็ผสมผสานกันไป
ฮะ
ทีนี้ไอ้กลุ่มที่มีการจัดตั้ง
ฮะ
มีเครือข่ายสายสัมพันธ์ภายใต้ระบบอุปถัมภ์ค้ำชูในสังคมไทยเนี่ย
ฮะ
มันก็จะมีพวกเครือข่ายของพวกนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองกลุ่มบ้านใหญ่หรือว่าบ้านยักษ์ นะก็มีทั้งนั้นนะครับ
ฮะ
แล้วก็รวมทั้งเครือข่ายของ หน่วยราชการต่างๆนะครับอย่างเช่นพวกอสม. กลุ่มสตรีผู้สูงอายุ
ฮะ
หรือแม้กระทั่งเครือข่ายของฝ่ายความมั่นคงอย่างกอรมนเนี่ยที่คุณชันวิทย์เคยพูดกับผมเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับ
ฮะ อืม ฮะ ฮะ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 
ก็มีกระจาย แล้วก็รวมไปถึงกลุ่มลัทธิทางศาสนาก็เอากับเขาด้วยนะก็เรียกว่า
ฮะ อืม
ก็มีกันทุกกลุ่มนะครับ
ฮะ
ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่า ภายใต้ สภาพของพลังในการจัดตั้งที่แตกต่างกัน ของแต่ละกลุ่มเนี่ยกลุ่มที่จะได้เปรียบก็คือกลุ่มที่มีเครือข่ายและทรัพยากรมาก
ฮะ
ก็จะได้เปรียบก็สามารถที่จะส่งคนเข้าไป
ฮะ
ในพื้นที่ต่างๆได้มาก แล้วมันก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะ
ฮะ
ได้รับการเลือกเป็นตัวแทน กลุ่มของตนเองนะ
ฮะ
มากกว่ากลุ่มที่เข้าไปโดยความคิดอิสระแล้วก็
ฮะ
ไม่มีการจัดตั้งใดๆนะครับ สภาพที่เราเห็นก็คือเราก็เห็นแบบนี้แหละบางพื้นที่เนี่ยก็รวมกันมา
ฮะฮะ
7-8 คนก็มีนะในกลุ่
ฮะ
มเดียวกันเนี่ย นะ บางพื้นที่ก็เมื่อก่อนเป็นทหารตอนไป ลงก็บางทีลงอาชีพทำสวนบ้างอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ฮะฮะ
เรียกว่ามีการใช้กลยุทธ์
อาจารย์พิชัยครับ
กันทุกวิธีการที่จะเข้าไปสู่
ฮะ
รอบต่อไปนะครับ
จริงๆกติกาการเลือกวุฒิสภากันเองครั้งนี้ตั้งแต่ระดับอำเภอเนี่ย ไม่ห้ามการจัดตั้งใช่ไหมอาจารย์พิชัย
ไม่ได้ห้ามก็ไม่ได้เขียนว่าห้ามจัดตั้งแต่เขาห้ามเรื่องของการใช้เงิน ไปซื้อหรือไปจ้างวานนะ
ฮะ ฮะ
อันนี้คือถ้าการจัดตั้งเป็นไปโดยอิสระ ร่วมมือกันไป
ฮะ อืม
โดยความคิด อุดมการณ์เดียวกันอันนั้นก็ไม่เป็นไรก็ทำได้ตามปกติแต่ถ้ามีการจ้างวาน
ฮะ
เข้าไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะ เลือกกันยังไงต้องมีคนแนะนำนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วก็พอเลือกเสร็จแล้วก็รู้สึกโล่งใจนะอะไรแบบนี้ถ้าจัดตั้งโดยจ้างวานอันนี้ผิด เพียงแต่ว่า
ฮะ
กกต.เนี่ย จะหาหลักฐาน มาได้หรือไม่อย่างไรอันนี้
ฮะ
ก็คือต้องเป็นปัญหาในภายหลังต่อไปนะครับ
ฮะฮะฮะ ครับ เห็นทางไอลอคุณยิ่งชีพบอกว่ากติกานี้เขามีไว้หัว <laughs> ตรงๆเลย
คือที่จริงไอ้กติกาการเลือกกันภายในกลุ่มอาชีพเดียวกัน มันก็เคยมีตัวอย่างตั้งหลาย
ฮะ ฮะ
ครั้งแล้วนะในสังคมไทยเนี่ยตั้งแต่การเลือกสภาที่ปรึกษา
ครับครับ อ่า
เลือกกันเองในกลุ่มอาชีพเดียวกัน และเลือกครั้งแรกๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายก็อาจจะมีจัดตั้งในแง่ของรวมกลุ่มกันบ้างประปรายแต่ต่อมาเนี่ยมันกลายมาเป็นบล็อกโหวต
ฮะ ฮะ
ก็คือมีการจัดตั้งที่แข็งแกร่งมาก
อืม ฮะ
ทำให้ ผู้ที่ เป็นอิสระเนี่ยที่ปราศจากการจัดตั้งเนี่ยก็ไม่มีโอกาสเข้าไปได้เลยนะ
ฮะ
อันนี้เป็นข้อบกพร่องของระบบนี้
ฮะฮะฮะ
แล้วก็ที่จริงเนี่ยมันจะว่าเป็นข้อบกพร่องของระบบเสียอย่างเดียวมันก็คงไม่ได้ มันเป็นข้อบกพร่องของระบบบวกกับธรรมชาติ
ฮะ
ของ
อืม
การเมืองอำนาจในสังคมไทยเนี่ย
ฮะ
เครือข่ายสังคมไทยก็จะมีลักษณะนี้แต่ที่จริง ว่ากันตามจริงสังคมอื่นมันก็มีด้วยนั่นแหละไม่ใช่เฉพาะสังคมไทยหรอก
ฮะ
นะ
ฮะฮะฮะ
เพราะว่ามันก็ คือเมื่อเปิดโอกาสให้ มีกติกาที่จะเข้าสู่อำนาจได้เนี่ยกลุ่มพลังต่างๆก็ย่อมที่จะใช้โอกาสและก็ใช้ช่องว่าง ของกติกาเหล่านี้เนี่ย
อืม
ทำผลักดันให้กลุ่มของตัวเองเนี่ยมีตัวแทนเข้าไปใน สภาในวุฒิสภาหรือว่า รัฐสภาก็แล้วแต่นะครับ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า อาจารย์พิชัยครับ ถ้าเรามองการ หากติกาที่หลังจากรัฐธรรมนูญแล้วหลังจากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย กกตเองยังปรับอะไรบางอย่างให้มันเป็นธรรมมากกว่านี้ได้บ้างไหมครับอาจารย์พิชัยครับ
คือกกต.เนี่ยก็สามารถปรับกติกาให้เป็นธรรมได้ ในสองส่วนก็คือส่วนแรกนี่ก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ
ฮะ
การเลือกต่างๆเนี่ย
ฮะ
วิธีการเลือกไม่ว่าจะเป็นการเลือก ในกลุ่มเดียวกันในระดับจังหวัด หรือว่าการเลือกใน
ฮะ
ระหว่างกลุ่มนะในจังหวัดนั้นๆนะครับ
ฮะ
สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ต้องให้การเลือกเหล่านี้เนี่ยมีความโปร่งใส และก็ให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการสังเกตได้
ฮะ
อันนั้นเนี่ยเมื่อมีความโปร่งใสแล้วก็ประชาชนมีส่วนร่วมช่วยกันไปสังเกตเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนที่
ครับ
ตั้งใจหรือว่ามีแผนไว้จะทำไม่ดีเนี่ยก็อาจจะมีความกังวล ก็กลัวว่าตัวเองก็อาจจะถูกจับได้
ฮะ
ก็อาจจะเป็นผลให้
อืม
คนเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะไม่กล้าทำก็ได้นะครับ
ฮะ
อย่างที่สองก็คือวิธีการ
อืม
ในการเลือกระหว่างกลุ่มเนี่ยคือในการเลือกระหว่างกลุ่มเนี่ย
ฮะ
เราจะต้องเพิ่มสองส่วนที่สำคัญ ส่วนแรกก็คือว่าต้องให้ข้อมูลข่าวสารแก่ผู้เลือก
อ่า
ที่ มาก เพียงพอระดับหนึ่งนะตามเงื่อนไขหรือตามเวลาที่มี
ครับ
อย่างเช่นพอเลือกรอบแรกเสร็จ
ฮะ
ระหว่างรอในการที่จะเลือก รอบที่สองเนี่ยระหว่างกลุ่มเนี่ยก็อาจจะเปิดโอกาสให้มีการแนะนำตัวกันจะ3
ฮะฮะ
นาที5 นาทีก็แล้วแต่
อืม ฮ่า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 
เวลาที่มีอาจจะใช้เวลาสัก2
ครับ
ชั่วโมงก็ได้นะ
ฮ่าฮ่า
ก็แล้วแต่ว่าคนที่จะเข้าไป เลือกแล้วกลุ่มไขว้เนี่ยจะมีกี่คน และอย่างที่สองเนี่ยที่มีการแนะนำกันก็คือว่า
อืม
ในการจับฉลากเลือกกลุ่ม ที่ไปอยู่ในสายเดียวกันเนี่ย
ฮะ
ก็ควรจะจับฉลากก่อน ที่จะมีการเลือกไม่นาน ก็คืออย่าจับฉลากตอนเลือก
อืม
ภายในกลุ่มกันเดียวเสร็จนะแล้วก็
<laughs> ฮะ
เปิด ช่องว่างเวลาไว้ เป็น 2-3 ชั่วโมงระหว่างพักเที่ยงว่าไประหว่างไปทำเอกสารเนี่ย
ให้เขาไป คุยหัวกัน
มันก็จะเปิดช่องให้มีการพูดคุยเจรจาต่อรองแลกเปลี่ยนแล้วอาจจะทำให้
ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า
การเลือกตั้งเนี่ยก็ไม่เที่ยงธรรมได้แต่ก็
อืม
ตอนบ่ายเข้ามา หลังจาก เข้ามาแล้วเนี่ยก็ค่อยจับฉลากก็ได้นะเพราะจะทำให้แต่ละคนเนี่ยก็ไม่มีเวลาที่จะไป
ฮะ
ไปหัวกันหรือว่าไปตกลงกัน ก็
ฮะ
อันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะทำให้การโปร่งใสความโปร่งใสเนี่ยมีมากขึ้นแล้วก็การนับคะแนนก็เหมือนกันนะครับพอเลือกเสร็จเนี่ย
ฮะ
ก็นับคะแนนก็ต้องมีการ ให้มีการสังเกตการนับคะแนนด้วยนะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นหรือถ้ามีเนี่ยก็จะได้ท้วงติง
ฮะ ฮะ
ได้ทันท่วงที อันนี้ก็จะเป็น
ฮะ ฮะฮะ
วิธีการที่ในเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการเลือกตั้งส่วนในอีกเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับ การสุจริตและความเที่ยงธรรมในการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะซึ่งก็เป็นหน้าที่ของกกต.ที่จะต้องไปแสวงหาข้อมูลหลักฐานอะไรต่างๆเพื่อที่จะไปดำเนินการกับ
ฮะ ฮะ
ผู้ที่ ทุจริตนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ทำเป็นเรื่องของรายบุคคลไปนะของรายบุคคลที่จะสามารถที่จะทำได้ในภายหลัง
อืม ฮะ
การเลือก
ครับ
สวเสร็จสิ้นไปแล้วถ้าหากว่ามีข้อมูลเพียงพอที่จะเชื่อได้ว่ามีการทุจริตกกต.ก็สามารถที่จะสอยได้ในภายหลัง
ฮะ
ครับ
ครับ มองจากระดับอำเภอผ่านมาแล้วนี่วันอาทิตย์นี้จะเป็นระดับจังหวัด อาจารย์พิชัยมองว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ระดับจังหวัดในกลุ่ม อาชีพเดียวกันเริ่มจากกลุ่มอาชีพเดียวกัน
ฮะ
ในกลุ่มอาชีพเดียวกันเนี่ย
ครับ
หากว่า พลังของคนที่เป็นกลุ่มอิสระเข้าไปเนี่ยเป็นสัดส่วนที่มากกว่ากลุ่มที่มีการจัดตั้ง
ฮะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นผลดีต่อ
ฮะ
สุขภาพของระบอบประชาธิปไตยนะและเป็นผลดีต่อ
<laughs>
การเลือกตั้งสวนะครับแต่ถ้าหากว่ากลุ่มอาชีพใดเนี่ยกลุ่มจัดตั้งเข้าไปมากเนี่ย
ฮะฮะฮะ
จนกระทั่งไปกีดกัน
อืม
กลุ่มที่เป็นผู้สมัครอิสระไปเลยเนี่ยเราก็จะได้แต่กลุ่มจัดตั้งเข้ามาเป็นตัวแทน
อืม ฮะ
ขอ
ฮะ
งจังหวัดนะครับ
ของกลุ่มนั้นๆฮะ
ซึ่งอันนี้ก็ น่ากังวลอยู่นะครับ
ฮะฮะ
ซึ่งอันนี้ก็บางจังหวัดก็คงจะเป็นนะครับเพราะว่าบางจังหวัดได้ข่าวว่าเขาในระดับอำเภอเนี่ยเขาไม่ได้ส่งจัดตั้งอำเภอเดียวนะเขาส่งจัดตั้งกันหลายอำเภอก็มี
เขาเอาทุกอำเภอเลย
แต่พอส่งจัดตั้งหลายอำเภอเนี่ยก็เสร็จเลยนะครับก็
ฮะฮะฮะ ฮะ
กลุ่มนั้นเนี่ยก็จะถูกครอบงำเลยกลุ่มอาชีพนั้นเนี่ย ในรอบจังหวัดเนี่ยนะ
ครับ ฮะ
เพราะงั้นเนี่ย ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลอยู่พอสมควรแต่ว่าปรากฏการณ์นี้ก็อาจจะมีไม่มากนะอาจจะมีบางจังหวัด
ได้ยินว่า เขาไม่ได้ส่ง ฮ่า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 อย่าอาจจะยังไม่มากแต่ว่า ได้ยินว่าไม่เพียงแค่กลุ่มนี้ส่งทุกอำเภอแล้วยังส่งทุกกลุ่มทุกอำเภอก็อาจจะมีด้วยนะครับอาจารย์พิชัย
ทุกกลุ่มทุกอำเภอเลยอันนี้ลงทุนหนักหน่อยถ้าใครลงทุนขนาดนี้นะครับ
<laughs>
แต่ก็คง
ฮ่าฮ่า
คือถ้าเป็นเครือข่าย ของกลุ่มการเมืองขนาดใหญ่เนี่ย ก็อาจจะทำได้หลายจังหวัดนะแล้วก็มีศูนย์กลางในการสั่งการนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวบ้านใหญ่ระดับจังหวัดเนี่ยก็อาจจะทำได้เฉพาะในจังหวัดของตัวเองจะทำข้ามจังหวัดเนี่ยก็ยาก
ฮ่าฮ่า ครับ ครับ ฮ่า ครับ
นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ว่า พอเป็นตัวแทนจังหวัดแล้วก็ส่งไปเป็นตัวแทนประเทศเนี่ยเขาก็อาจจะจับมือกันนะ ก็ได้
ฮ่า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 
นะ แล้วก็มันก็อาจจะเกิดกระบวนการการแลกเปลี่ยน
ครับ
ตรงเลือกระดับจังหวัดและเลือกระดับประเทศนี่แหละเราก็อาจจะต้องระมัดระวังปรากฏการณ์เรื่องของการซื้อเสียงอันนี้ก็
อืม ฮ่า
เป็นสิ่งที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ ปกติพูดกันแต่บ้านใหญ่วันนี้อาจารย์พูดบ้านยักษ์ด้วยมันเป็นยังไงเหรออาจารย์
บ้านยักษ์มันก็ใหญ่กว่าบ้านใหญ่ <laughs> เป็นเจ้านายบ้านใหญ่เป็นบิ๊กบอสนะ
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่างเช่นเครือข่ายของตระกูลนักการเมืองเนี่ย
ฮ่า
บางตระกูลเนี่ยนะครับ
ฮ่า
ก็จะเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็อันนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลมากที่สุดและก็สัมพันธ์กับพรรคการเมืองในซีกของรัฐบาล
อืม ฮ่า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 
แล้วเราก็จะมีพลังมากเป็นพิเศษ
ฮ่าฮ่า ถึงระดับที่ผ่านมาอาจจะเคยถูกเรียกว่าเป็นระบอบ <laughs> ระบอบ
ใช่ใช่
ใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างนี้เลยนะอาจารย์เนาะ
มันเป็น ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้น เราจะหวังสว ได้มากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์พิชัย
คือมันก็พอมีความหวังแหละเราจะทิ้งความหวังไปคงไม่ได้นะคุณชาญวิทย์ก็คงจะต้องมีความหวังนะเราก็ต้องคิดปลอบใจตัวเองไว้สักหน่อยนะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ดีกว่าสวชุดเก่าที่ตั้งโดยพวกคสช.
ครับ ครับ <laughs> ฮ่าฮ่า
ที่ แย่งชิงอำนาจประชาชนไปแล้วก็ เอากลุ่มพวกตัวเองไปจี้มาไปบี้มาแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยโดยที่ประชาชนก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรเลยนะซึ่งการเลือกตั้งแบบโดยคณะคสช.หรือว่าคณะรัฐประหารเนี่ยเป็นในมุมมองผมนะเป็นถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่สกปรกที่สุดแต่เพราะว่าเป็นการเลือกตั้งที่
ฮ่า ครับ ฮ่า ฮ่าฮ่า
เป็นการเลือกไม่ใช่เลือกตั้งเป็นการเลือกที่จำกัดอยู่ภายใต้อำนาจของคนกลุ่มเดียว
ฮ่า
โดยที่คนกลุ่มอื่นในสังคมเนี่ย
ครับ
มีโอกาส เข้าไปเลย
ฮ่า
คนที่ถูกเลือกเข้าไปก็เป็นเครือข่ายที่มีความสัมพันธ์กับพวกพ้องตนเองทั้งสิ้นนะ
ฮ่า
แต่ในขณะที่การเลือกตั้งสวเนี่ยที่เราเห็นว่ากติกาเนี่ยมันก็อาจจะ
ครับ
มีปัญหาอยู่บ้างนะ
ฮ่า
มีการประพฤติที่ไม่ถูกต้องไม่เที่ยงธรรมบ้างแต่ว่ามันก็ยังเป็นพื้นที่ที่ทำให้กลุ่มพลังต่างๆในสังคมเนี่ยเขาเข้าไปแข่งขันกันในบางระดับ นะแน่นอนว่าเราก็คงจะไปคาดหวัง
ฮ่า
อย่าง อย่างสมบูรณ์เนี่ยมันก็คงไม่ได้นะ
ครับ
เพราะว่าความเป็นจริงทางการเมืองไทยเนี่ย มันก็บอกเราอยู่ทุกวันเนี่ยว่ามันเป็น ความสัมพันธ์เชิงอำนาจที่อาศัยเครือข่ายต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง
ฮะ ครับ
ครับ เพราะงั้นเนี่ยก็หวังได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็คาดว่าคนที่
ฮะ
เป็นประชาชนที่มีเจตจำนงอิสระ แล้วก็มุ่งมั่นในการพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ยก็อาจจะเข้ามาจำนวนหนึ่ง ผมก็ยังมีความคาดหวังว่าจะได้สักถึงสัก70หรือว่า70กว่าคนนะครับ
ฮะ หนึ่งในสามอืม
ประมาณ1 ใน 3หรือเกิน1 ใน 3เพราะว่าในแต่ละกลุ่มอาชีพเนี่ยมันก็จะมีคนเหล่านี้เนี่ยแทรก
ฮะฮะ
อยู่ทุกกลุ่มอาชีพ
ครับครับครับ
ครับเพียงแต่ว่าเขาจะฝ่าด่านขึ้นมาได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ
ครับ อาจารย์พิชัยมองการตื่นตัวทางการเมืองของประชาชนครั้งนี้เป็นยังไงครับ
ประชาชนมีความตื่นตัวทางการเมืองมากขึ้น
ครับ
มีความสนใจ ในเรื่องการเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยมากขึ้นถึงแม้ว่าจะโดนกติกาแบบ กั้นเป็นกำแพงอุปสรรค
ฮะ
แต่ว่าประชาชนจำนวนมากก็ยังพยายามที่จะปีนฝ่ากำแพงเหล่านั้นมา
ฮะฮะ ฮะ
เพราะว่าการเลือกตั้งสวครั้งนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเราก็แทบจะไม่ได้ยินข่าวเลยเพราะกกต.เขาก็
ฮะ ฮะฮะ
ทำงานแบบเงียบๆไปเรื่อยๆนะ
อืมครับ
เนี่ยนะจนกระทั่งมีภาคประชาชนเข้าไป ช่วยกระตุ้นช่วยรณรงค์ ข่าวคราวมันจึงมาแพร่กระจายออกมาบ้าง
ฮะ
แล้วก็กระตุ้นให้คนที่มองเห็นว่าอันนี้ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ประชาชนจะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วม
ฮะ
ในการที่จะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองได้
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าไอ้ระบบการเลือกตั้งเนี่ย
ฮะ
มันมีช่องว่างที่จะเปิดโอกาสให้ฝ่ายที่มีเครือข่ายสายสัมพันธ์ มีโอกาสมากกว่าประชาชนอิสระโดยทั่วไปนะครับ
ฮะ
มันก็เลยเกิดปรากฏการณ์ในแบบนี้มาแต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังหวังว่า
ครับ
ประชาชนจะเข้าไปแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อน เรื่องของรัฐธรรมนูญก็ดีหรือว่ากฎหมายต่างๆก็ดีเนี่ยให้มี ความก้าวหน้ามีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นรวมทั้งมีส่วนในการ เลือกตัวบุคคลที่เป็นคณะกรรมการองค์กรอิสระเนี่ย
ฮะ
ที่อาศัยเหตุผลและกฎหมายในการพิจารณามากขึ้นมากกว่าจะอาศัยอ้างอิงอำนาจจากแหล่งที่ตั้งตัวเองมาดังที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ
อืม ครับเห็นกันชัดๆแล้วว่าเขาเลือกองค์กรอิสระเพื่อ คุ้ม ประโยชน์ของเขานะครับอาจารย์ที่ผ่านมา
ครับชัดเจนมากนะครับเพราะว่า
ครับ
คือองค์กรอิสระเนี่ยก็คือเขาจะเลือกคน หนึ่งก็คือคนที่มีความคิดต่างจากเขาเนี่ยเขาไม่เลือกเลยนะหาทางที่จะปัดออก
ห้าห้า
มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นหลายราย
ห้า
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ห้า ครับ
สองก็คือเลือกคนที่ผู้มีอำนาจเนี่ยให้การสนับสนุนดังที่มีข่าวอื้อฉาวที่คนออกมาแฉที่รองผบ.ตร.ออกมาแฉเกี่ยวกับปปช.คนหนึ่งนะ
ห้า
อันนั้นก็เป็นหลักฐานที่มัดอย่างชัดเจนเลยนะ
ห้าห้าห้า อืม
ว่ามันมีเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ห้า
เมื่อ คณะรสชคสช.ตั้งสว ก็ตั้งกรรมการอิสระกรรมการอิสระเนี่ย
ห้า ห้า
ที่ถูกตั้งขึ้นมาเนี่ยก็จะมีความคิด แล้วก็มีความเชื่อเนี่ยก็ต้องเป็น แนวทางเดียวกับคนตั้งเพราะถ้ามีแนวความคิดและความเชื่อแตกต่างเนี่ยเขาก็ไม่ตั้ง
ห้า เขาก็ไม่ตั้ง <laughs> ครับผมชัดเจนนะครับเรื่องนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์พิชัยครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ต ผู้อำนวยการหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตสาขาการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนา สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้า สนทนากันเรื่องติดตามผลและปัญหาการเลือกสว ฟังดูแล้วอย่างน้อยที่น่าจะได้ประโยชน์ก็คือ ทำให้ประชาชนเห็นว่าพวกเขา ในเครื่องหมายคำพูดเนี่ยนะครับ ทำเพื่อใคร และเราควรจะไว้วางใจพวกเขาต่อไปแบบที่เคยรู้สึกมาหรือไม่นะครับ นี่คือเรื่อง จิตสำนึกทางการเมืองของประชาชนครับ ช่วงหน้าล็อกคอตีข่าว ช่วงนี้สภาความคิด ผมชาญวิทย์ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ